คดีแอมไซยาไนด์จำได้ใช่ไหมฮะก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
สิบสี่ศพฮะคุณผู้ชมฮะแม้แต่เพื่อนก็ไม่เว้นฮะคุณผู้ชมฮะ
คือด้วยความที่การก่อเหตุแนบเนียนคือใส่ไซยาไนด์ลงไปในอาหารและเครื่องดื่มนะคะ
อืม ถูกต้องฮะ
ก็เลยจับไม่ได้
วันนี้ใช้คำว่าหนึ่งในสิบสี่ผู้เสียชีวิตละกันฮะที่ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาในวันนี้ครับคุณนุ่นครับผม
ค่ะนั่นก็คือเคสของสารวัตรปูนั่นเองนะคะล่าสุดยังจำกันได้ใช่ไหมคะวันนี้ศาลสั่งประหารชีวิตนะคะแต่ด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ค่ะก็เลยลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตนะคะ
อืม ครับ
คดีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เบิกตัวแอมไซยาไนด์หรือนางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์นะคะผู้ต้องหาในคดีวางยาไซยาไนด์ในอาหารและเครื่องดื่มของสารวัตรปู
อืม อืม
พันตำรวจตรีหญิงนิพาแสนจันทร์
อืม
ทำให้สารวัตรปูเสียชีวิตนะคะซึ่งคดีนี้ถือเป็นการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ครับผม
ความหมายก็คือคุณเตรียมการวางแผนมาไงตั้งใจเลยใช่ไหมคะศาลเนี่ยก็พิจารณาพยานหลักฐานโจทก์จำเลยแล้วจึงสั่งพิพากษาประหารชีวิตเลยเพราะพฤติการเนี่ยคุณเจตนาฆ่าไตร่ตรองไว้ก่อนแต่ด้วยความที่ให้การเป็นประโยชน์อยู่บ้างค่ะก็เลยลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
อืม ครับ อืม
ฟังทางพี่สาวของสารวัตรปูนะคะคุณลัดดาวันบอกว่าก็พอใจกับคำพิพากษาที่ออกมาเป็นไปตามที่ครอบครัวคาดหวังได้ฟังได้ยินพฤติการต่างๆของผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกตรงๆหดหู่ใจนะ
ครับ อืม ครับ
คนดีๆต้องมาเสียชีวิตลงเพราะฆาตกรน้องสาวของคุณลัดดาวันเนี่ยก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
หรือสารวัตรปูเนี่ยนะฮะ
คือเขาก็มองว่าจริงๆเนี่ยกับแอมไซยาไนด์เนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดี
เป็นเพื่อนอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเออ
เออคือไว้ใจกันน่ะก็ไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะมาทำกันแบบนี้สังหารได้ลงคอใจจริงเนี่ยอยากให้ประหารเลยด้วยซ้ำเพราะมองว่าการจำคุกตลอดชีวิตมันเบาเกินไปกับสิ่งที่นางสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์ทำกับสารวัตรปูค่ะ
อืม
คนดีๆต้องมาเสียชีวิต ให้กับฆาตกรเนี่ยมันหดหู่มากนะเพราะเขาเป็น อย่างหลานสาวเนี่ย เขา เป็นคนดีมาก แล้วเขาก็ดีกับ จำเลยด้วย ให้ยืมตังค์ ให้ความไว้วางใจ เขาก็ไม่คิดหรอกว่าการไว้วางใจใครสักคนเนี่ย คนใกล้ตัวคือคนที่จะฆ่าเราได้ นี่คือสิ่งที่ เป็นบทเรียนของชีวิตว่าบางครั้งการไว้ใจใครเนี่ยไว้ใจไม่ได้แม้แต่คนที่เราดีด้วย
โอ้โหพี่สาวพูดตรงมากเลยนะพี่สาวของสารวัตรปูเราไว้ใจใครไม่ได้แม้แต่คนที่เราดีกับเขาด้วยโอ้โหเจ็บนะฮะประโยคนี้อ่ะเออ
อืม อ๋อ จริงค่ะมาฟังฝั่งน้องสาวบ้างนะคะคุณจารุวรรณก็บอกว่าคดีนี้เธอก็ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายอะไร ทางครอบครัวของเราไม่ได้ต้องการเงินแต่สิ่งที่ต้องการคือเรียกร้องความยุติธรรมคืนให้กับพี่สาวทุกวันนี้ครอบครัวก็ยอมรับว่ายังทำใจกันไม่ได้นะคะแม้ว่าวันนี้จะได้รับความยุติธรรมจากศาลแล้วก็ตามส่วนตัวเนี่ยอยากขอบคุณไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจทุกนายทั้งพยานรวมไปถึงอาจารย์ออสนะคะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ที่ทำให้คดีนี้เนี่ยลุล่วงไปได้ค่ะ
ครับ ครับผมขณะที่อาจารย์ออสยังไงบ้างครับคุณนุ่นครับผม
ค่ะอาจารย์ก็มองว่าจริงๆศาลเนี่ยท่านพิจารณาจากว่าผู้ตายมีสารไซยาไนด์ในร่างกายจริงไม่จริง
อืม อืม
ปรากฏว่ามันมีคำสั่งซื้อสารนี้จริงๆก็นำไปสู่การตรวจในรถในบ้านมันมัดตัวผู้ก่อเหตุไว้ทุกอย่างศาลก็เลยเชื่อว่านี่แหละเป็นการสังหารเพื่อล้างหนี้พนันออนไลน์
อืม อืม
ข้อต่อสู้ของฝั่งแอมไซยาไนด์เนี่ยก็ยังมีพิรุธมีบางเรื่องแต่งขึ้นมาใหม่ทีหลัง
ครับผม
ก็ต้องดูศาลชั้นต่อไปด้วยนะคะว่ายังไงอาจจะเพิ่มโทษเป็นประหารชีวิตเหมือนคดีแรกที่มีการตัดสินไปก่อนหน้านี้ก็ได้
อืม
ซึ่งตัวนางสรารัตน์หรือว่าแอมไซยาไนด์เนี่ยก็จะมีข้อต่อสู้อย่างอื่นหรือไม่อันนี้เราต้องว่ากันภายหลังค่ะ
ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ สองสาม ปีก่อนเป็นคดีที่ดังมากแล้วนี่เพิ่งจะเป็นคดีที่สองเองไหมฮะเพราะก่อนหน้านี้จำได้ว่าเป็นคดีของอดีตสามีอย่างที่คุณนุ่นแล้วก็อาจารย์ออสบอกไปก็คือว่าคดีของการที่แอมไซยาไนด์เนี่ยฆ่าสามีใช้คำง่ายๆแบบนี้แล้วกัน
อืม ค่ะ
ก็คือประหารชีวิตนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะโอ้โหเป็นสิบ
ค่ะ เพราะว่าเขาฆ่าเป็นสิบไงคะ
ถูกต้องฮะคุณผู้ชมฮะ
เกมจบคนไม่จบ ไฮไลท์จัดเต็มแบบไม่ตัด ครบทุกช็อตสำคัญในสนาม ดูต่อได้แล้วที่แอป Monomax